อ่ะสวัสดีนะครับเนาะ
ไม่กินเหรอข้าวเนี่ย เออ
นี่เข้าสู่ช่องแดง
มาเร็ว
ชาแนลนะครับ
กินไม่ได้สักอย่าง
วันนี้มาดู
มีแต่ของแสลงต้มหน่อไม้
อาหาร
เนื้อวัว
เที่ยงกับอาหารเช้ารวมๆกันนะครับเอฟ
ไก่
ซี ทำไม่ทันแน่นอนงานนี้นะครับเนาะ
<laughs> ทันค่ะทันรับรอง
อ่ารับรองไม่ทันแน่นอน
ทันค่ะทัน
อ่าอาจจะต้องหาพนักงานเพิ่มเนาะ ดูแล้วต้องมี พนักงานคือเย็บตัดอย่างเดียวนะอ่าเราก็เป็นคนรับออเดอร์ อืมมันต้องเป็นอย่างนั้น นะ หาคนที่เย็บตัดเก่ง ทำ pattern ได้ อืม อืมนี่นะครับ เอฟ ซี
หาคนช่วยละ
ต้องหาคนช่วยเดี๋ยวคนเดียวทำไม่ได้ ทั้งทั้งทำ pattern ด้วย ทั้งตัดเย็บด้วย ทั้งขายทั้งรับออเดอร์ด้วย มันมันไม่ใช่นะดูแล้ว
ครับครับ
อืม
ยิ่งหน้ายิ่งรัวล่ะ
ยิ่งรัวใหญ่ อืม เมื่อคืนเป็นยังไงเข้าเป้านะ
เขาเป้าอยู่
เข้าเป้าอยู่นะ โอ้โหทุกคนก็เข้าเป้าไล่อยู่นะ
แต่กำลังไล่โทรตามโทร
เข้าเข้าอยู่
อืม เข้าเป้านะ
คนดูก็เยอะอยู่สองพันกว่าสองพันเจ็ด
คนดูก็เยอะ โอ้โห เป็นไง ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อน
<laughs> สองพันเจ็ดได้เมื่อคืนนี่
<laughs> ฮะ โอ้โหเป็น
ตามย้อนหลังเบิ่งเนาะ
รู้สึกว่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะ
ครับครับครับผมว่า
อ่าเป็นนิมิตหมายอันดีว่าเรา คือใครก็ได้นะ เอามารวมๆกันเยอะๆ
ใช่
อืมครับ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 
ถูกไหมมันมันจะได้ดูดีขึ้น
ครับมันจะได้ดู
คือใครก็ได้ที่จากที่อื่นเนี่ยมาได้เลยใช่ไหมมันจะได้ดูหลากหลายใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
เออ
ก็จะช่วยกันแล้วก็
ใช่
เราก็ได้ยอดบุญ
เอาง่ายๆ
ครับ
เอาง่ายๆ คือพูดง่ายๆว่า เต่างอยอ่ะ ที่เขาเดินเดินกันอยู่ผมเดาว่าไม่เกินสองร้อยกว่าคนนะ อ่ากับวันอาทิตย์นะ
ใช่
เออ แต่ที่นี่ดูมาสองสามพันคน
นั่นแหละ
ครับ
มันเยอะกว่านะ ถูกไหม
ครับ
เยอะกว่า
ของของคุณนาทีนะสองสามหมื่นหรือไม่สอง
เยอะ คนที่เขา
ใช่ เออ มันเยอะกว่า
ห้าหมื่นมั้ง
คนนี่ถ้าพูดถึงคนสองสามหมื่นมาเดินตรงเนี้ยเดินไม่ได้นะ <laughs> เออ
เออ ใช่
คนมันเยอะนะโอ้โห อันเนี้ยถูกแล้วมาถูกใช่
แต่คนดู คนเป็นหมื่น
คนเป็นหมื่นเออ เยอะแน่นอน ถ้าคนของหลากหลายเนี่ยเรียงเรียงจากนู่นมาเลยนะเรียงมาเยอะๆเนี่ย โอ้โห จากหน้าบ้านลุงเนาะมาถึงเนี่ย โอ้โห
ผมว่าต่อไปมันจะ มันจะมี
อ่ะใช่ใช่ ก็คือ
จะเป็นตลาดที่มาตรฐาน
ผมบอกให้ไอ้พี่เจนน่ะ ถ้า
เออ
ที่นู่นน่ะ มีใครขายอะไรก็เอามาเลยใช่ไหมล่ะ เอามาวางเรียงเรียงเรียงด้วยกันใช่ไหมได้ไม่ได้ก็ว่ากันใช่ไหมเราไม่ได้มีค่าทงค่าที่เนี่ย
คนเจียนก็ได้ขายเยอะนะเมื่อคืนสิบกว่าชุด
โอ้ใช่ดิ
เออ
อืมเอามาขายรวมรวมรวมกัน
เออ
มันคราวนี้ถ้ารวมรวมกันเยอะๆแล้ว
มันก็นะมันก็ดูดี
มันจะน่าดูน่าเดินแล้วคนที่ผ่านไปผ่านมา เอามันก็ซื้อได้ใช่ไหม
สั่งกิโลเมื่อคืนนี้หรือเปล่าคะน้ำตาล
ใช่ไหมล่ะคนที่ผ่านไปผ่านมาอุ้ยมันเป็นตลาดใหญ่เขาต้องแวะ
ดำเหรอ
เออเขาต้องแวะ นี่มันเป็นผลพลอย
เป็น ตลาดต้นทาง
พลอยได้ใช่ไหมมันเป็นผลพลอยได้
ดำนกยูงหรือเปล่าเนาะกระโปรง
ต่อไปมันจะเป็นตลาดที่
ใช่
เนาะ
ประจำ
ประจำเลยต่อไปมันจะเป็นประจำเลยใช่ไหมอ่า
ฮะ
อันนี้มันก็ใช่แล้วนะ
เป็นตลาดต้นทาง ครับ
คนที่นู่นอาจจะกลับมาก็ได้นะ ขายของนี่มันดีกว่าใช่ไหม
ครับ
น้ำเงินกับกระโปรงน้ำเงินกับน้ำตาลที่เขียนติ๊กไว้นะเบอร์นี้นะใช่หรือเปล่า
นี่แหละ นี่นะครับ เอฟ ซี ก็ บรรยากาศนะครับป้าหวังแกกำลังยุ่งอยู่นะครับเกี่ยวกับ
ที่ที่สั่ง ที่ที่คุณนาที ไลฟ์ใช่ไหมล่ะ
ออเดอร์นะครับเนาะเกี่ยวกับออเดอร์นะครับ ที่
เอา
สั่งไว้เมื่อวานนี้นะครับก็มาไล่เช็คแล้วครับนะว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับนี่
สีอะไร เสื้อบอกเสื้อหรืออะไร
เราไม่ได้เตรียมการไว้
อ่าใช่
เหมือน
โอ้กระโปรง
ใช่
นี้แล้วมันก็เลยยุ่ง
น้ำเงินตัวเดียวเนาะเพื่อนน่ะเพื่อน
จะบอกสี
นี่
น่ะเขียนไว้สองสองตัวคุณติ๊กไว้น้ำตาลเอาน้ำเงินตัวเดียวโอเคโอ
นี่
ตัวนี้น้ำเงินตัวเดียว
เค โอเคถ้างั้น
นี่นะครับเอฟซีก็บรรยากาศนะครับเนาะ
ถ้างั้น add ไลน์เบอร์นี้ได้ไหมเอ่ย จะได้ส่งวัน
อ่ะนี่คือบ่าวต้นก็กำลังทำหน้าที่นะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ก็สวัสดี
เฝ้าวิวอยู่
กำลัง
เฝ้ายอดวิว
อ่าทำงานอยู่นะครับอ่าเกี่ยวกับคลิปครับนะครับ
ถ้าจะทำให้กินข้าวหมู
เตี้ย เตี้ยก็น้ำลายหยดเลยนะเตี้ยนะ นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะที่กกอกนะครับนี่ บรรยากาศวันนี้ก็ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับเนาะ นี่นะครับท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศ แดดจ้าเลยวันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็บรรยากาศในสวนยางเนาะก็เงียบสงบนะครับ แต่ว่าแดดจ้านะครับเนาะวันนี้ก็ ไม่น่าจะมีฝนแล้วล่ะนะตอนนี้ ก็รอพายุลูกใหม่เข้ามาใหม่นะครับ อ่ะ อ่ะ นี่คือต้นจำปานะครับเนาะหรือ ต้นลั่นทมนั่นเองนะครับนี่จำปานะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ก็ส่วนมากตอนแรกต้นนี้ก็จะเป็นต้นเศรษฐกิจทีเดียวช่วงช่วงหนึ่งนะครับ กำลังฮิตกันนะครับช่วงนี้ก็โรยลาไปบ้างแล้วนะครับนะ ต้นจำปานะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ที่เก่าของป้าหวังนะครับเขารื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ย้ายไปอยู่ติดกับป้าซอแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็น พวก ผักนะครับที่แกปลูกไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรนะครับ ไม่แน่ใจนะ เอฟ ซี นี่มีจะมีมะเขือพวงด้วยนะครับ นี่คือข้างบ้านลุงพลนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะนี่ก็เป็น ร้านนะครับ มันร้าน กาแฟกกอกเนาะ ก็มีต้นยงต้นหญ้าขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีคนบูรณะเนาะ ก็ขาด ความบูรณะไปนะครับ เอฟ ซี ก็จะ เป็นสภาพแบบนี้เนาะ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หน้าบ้านลุงพลนะครับเนาะ เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็เงียบนะครับ ก็ ทุกคนก็คงอยู่ในบ้านนะครับเนาะ <coughs> นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านป้าซอนะครับ ก็จอดหลายๆคันนะครับเนาะ นี่นะครับบรรยากาศแบบนี้ ก็กำลังทานข้าวกันอยู่นะครับ ทานข้าวกันอยู่ นี่ อ่านี่คือท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้สวยมากเลย ท้องฟ้าสวยนะครับ สีฟ้าครามทีเดียวนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี สวยงามนะครับวันนี้ ฮะ นี่นะครับ งามแท้นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ